ผมวิเคราะห์ ระหว่างไทยกับเขมรใช่ไหมครับ ก็ผมวิเคราะห์ว่าอาจจะต้องมีการ ปะทะกันอีกครับ เพราะว่าเขมรเนี่ยไม่ยอมที่เราไปล้อมรั้วลวดหนามนะครับเขาหาว่าล้อมกินเข้าไปในเขตพื้นที่ที่เขาเคยยึดครองมานมนานนะครับ เราก็บอกเราล้อม ในเขตของเรา ในเขตประเทศไทยแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น เดี๋ยวเขมรก็ต้องบุกมาลื้อรั้ว ลื้อรั้วลื้อรั้วแล้วก็จะเกิดการปะทะกันนะครับจะเกิดการปะทะกันนะครับแล้วก็จะลุกลามอีกยกหนึ่งนะครับ ยกสองนะครับ ถ้าหมดยกสองนี่ก็เขมรจะบอบช้ำหนักกว่าเก่านะครับจะบอบช้ำหนักกว่าเก่าหนักกว่าการปะทะครั้งแรกนะครับแล้วก็จะเสียพื้นที่เพิ่มขึ้นนะครับ จะเสียพื้นที่เพิ่มขึ้น ในส่วนของรัฐบาลที่เขาจะต้องเจรจาเนี่ย คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วครับแต่ว่าเพื่อไม่ให้ต่างชาติเขาว่าเรานะครับ ว่าเรา เขาเขา ให้เราเจรจาเราก็เจรจาไปแต่คุยไม่รู้เรื่องแล้วครับผลการเจรจาเนี่ยคาดหวังได้เลยว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง เขมรก็ยังยืนยันปราสาท เป็นของเขาเราล้อมรั้วบุกเข้าไปเขายืดแผนที่หนึ่งต่อสองแสน ขอฟ้องศาลโลกนะครับ คุยกันไม่รู้เรื่องก็อยู่กันไปเงี้ยครับเราก็ต้องตรึงกำลังเรา ล้อมรั้วเรามึงลื้อก็ต้องล่อกัน มึงลื้อก็ต้องล่อกันนะครับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนมันไม่มีชาติไหนเขาใช้แล้ว นะครับ เขาใช้หนึ่งต่อห้าหมื่น หนึ่งต่อห้าหมื่นเนี่ยถ้าพลอตลงมาปุ๊บเนี่ย รถยนต์ผมจอดตรงนี้มันมองเห็นเลยนะครับมันมองเห็นเลย แต่เขมรมันเอาแผนที่มั่วๆฮะขีดเส้นแค่เส้นปากกาเนี่ยมันกว้างตั้ง สองพัน เมตรแหละ สองกิโล นะครับแต่หนึ่งต่อห้าหมื่นนี่มันกว้างแค่ ห้าร้อยไอ้ห้าสิบเมตรอย่างเงี้ยมันละเอียดกว่ากันเยอะแต่มันไม่เอานะครับต่อไป มันถ้ามีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นของไทยของกัมพูชาก็คุยกันรู้เรื่องเพราะบ้านเรือนมันติดกันไง บ้านเรือนแผ่นดินมันไปแยกหนีกันไม่ได้นะครับแต่ว่า ถ้ายังฮุนเซนยังมีอำนาจอยู่ ฮุนมาเน็ตยังมีอำนาจอยู่ ตอนนี้ฮุนเซนปกติเนี่ยมันไม่ได้มาทะเลาะกับคนไทยนะกับคนอื่นมันไม่ทะเลาะนะครับ คนอื่นสมัย ก่อนเนี่ยมันก็ไม่กล้าทะเลาะกับเรานะครับแต่ว่า ผมไม่รู้ว่าผลประโยชน์มันไปขัดกันอย่างไรอะไรอย่างไงมันถึงมาสร้างเรื่องสร้างราวแล้วมาโจมตีเราช่วงนี้นะครับ มันเป็นการขัดแย้งผมว่าเป็นการขัดแย้งผิดข้อตกลงกันส่วนบุคคลนะครับและทำให้ประชาชนทั้งสองประเทศทหารทั้งสองประเทศเขาเดือดร้อนด้วยนะครับ ผม มองท่านไม่ต้องห่วงสถานการณ์ชายแดนแล้วครับผมว่า เอาอย่างนี้นะครับ ผมใช้คำว่าอยู่ในสายพระเนตรพระกรรณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับ พระองค์ท่านห่วง สถานการณ์บ้านเมืองห่วง พระสกนิกรของท่านห่วงทหารของท่านนะครับให้กองงานในพระองค์โทรถามเหตุการณ์สรุปเหตุการณ์ทุกวันนะครับเพราะนั้นขวัญกำลังใจของทหารเนี่ยดีมาก ดีมากนะครับดีมากนะครับ ทหารเสียชีวิตพระองค์ท่านพระราชทานเงิน นะครับพระราชทานยศให้ทหารเจ็บชาวบ้านเจ็บตำรวจเจ็บพระองค์ท่านรับเป็นคนไข้ในพระบรมราชูปถัมภ์มีโรงครัวพระราชทานเลี้ยงทหารตลอด นะครับ เลี้ยงทหารตลอดเพราะนั้นเนี่ย ผมว่าถ้าเหตุการณ์บ้านเมืองอยู่ในสายพระเนตรของพระองค์ท่านแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวผมหมดห่วงครับ นะครับโดยส่วนตัวผมหมดห่วงนะครับ รัฐบาลจะไปเจรจาอะไรที่มันจะ ทำให้เราสูญเสีย ผลประโยชน์ของประเทศชาติเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลก็ทำยากครับรัฐบาลก็ทำยาก ทำไม่ได้ครับผมคิดว่าทำไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมห่วง ทหารเรายังเกิดความเครียดเลยไอ้ทหารเขมรเนี่ย มันไม่เครียดธรรมดาจิตมันหลอนด้วยนะครับเครื่องบินบินผ่านเนี่ยมันผวาเลยนะครับมันไม่รู้ว่าจะไปบอมมันเมื่อไหร่ พอเกิดความเครียดผมก็ไม่รู้ว่าทหารเขมรมันจะบ้า ควบคุมอารมณ์ไม่ได้กลาดข้าวหลามใส่ทหารไทยทหารไทยก็จะตอบโต้แล้วก็จะลามกันแบบเที่ยวที่แล้ว เที่ยวที่แล้วเนี่ยมันมาจากทหารเขมรหกคนนะครับ มาที่ปราสาทตาเมือนธมโกรธที่เราไป ล้อมรั้วนะครับไอ้เที่ยวนี้เราล้อมรั้ว แทบจะตลอดแนวส่วนเรื่องรั้วลวดหนามหีบเพลงนะครับ ทหารยังต้องการรับบริจาคอยู่นะครับประชาชนท่านใดรักประเทศชาติมีกำลังทรัพย์ที่จะบริจาคเอาไปบริจาคให้ทางกองทัพภาคที่สองที่ต้องใช้เยอะนะครับลวดหนามหีบเพลงเนี่ย ล้อมเร่งด่วนมันจะได้ม้วนเดียว พื้นเดียวนะครับโดดข้ามก็ได้แล้วนะครับมันต้องล้อมสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นขึ้นไปนะครับ ถามว่าที่ทหารเขา เลิกโพสต์ ขอรับบริจาคนะครับเพราะว่าเกรงใจรัฐบาลนะครับเพราะว่าทางรัฐบาลบอกว่าต้องการอะไรมาก็จัดให้นะครับก็จะใช้เวลาจัดซื้อจะใช้เวลาจัดซื้อประมาณเร่งด่วนจริงๆซื้อแบบวิธีพิเศษจริงๆก็ประมาณสิบห้าวันนะครับ นะฮะคิดว่ารัฐบาลก็คงจะทำการจัดซื้อให้นะครับผมว่ารัฐบาลก็วางตัวลำบากนะรัฐบาลก็จัดซื้อให้ล้อมรั้วลวดหนาม เวลาไปคุยตัวรัฐบาลกับกระทรวงการต่างประเทศ จะไปคุยกับฮุนเซนไอ้ฮุนเซนก็จะโกรธอีก ไอ้ห่าผมบอกไม่ให้ล้อมรั้วแล้วจะคุยกันรู้เรื่องเหรอคุณดันไปซื้อรั้วลวดหนามให้ ลูกน้องคุณ ผมว่ารัฐบาลอย่างนี้ครับณเวลานี้นะครับรัฐบาลเนี่ย ต้องมาจากการเลือกตั้ง เพื่อถนอมน้ำจิตน้ำใจของชาวบ้านเนี่ยแถลงการยกเลิก เอ็ม โอ เอ็ม โอ ยู สี่ สี่ สาม สี่ สี่ มันข้อตกลงระหว่างเรากับกัมพูชาสองประเทศไงไม่ได้มีใครบังคับให้ไปทำ เอ็ม โอ ยู ครับ เอ็ม โอ ยู มันยกเลิกได้ ยกเลิก MOU สี่สามสี่สี่ ไปเลยครับ แล้วก็บอกกับกัมพูชาตัดความสัมพันธ์ทางการทูตนะครับเลิกคบกับกัมพูชาไปก่อนชั่วคราวแล้วก็ได้บอกว่าเราไม่ลุกลานท่านแต่ไม่ยอมให้ใครมาลุกลานเรา เราจบแล้วครับไม่ต้องไปคุยกับเขมรแล้วครับ ไม่ต้องไปเจรจาแล้วครับ เจ็บไข้ได้ป่วยมันดีกับเราด้วยนะครับ ประชาชนชาวกัมพูชาก็ไม่สามารถที่จะข้ามแดนมาใช้โรงพยาบาลได้ นะครับเราก็ประหยัดงบประมาณปีหลายพันล้านมันจะมีชาวไทยที่สูญเสียผลประโยชน์บ้างคือในทุน ในทุน ในทุนโดยเฉพาะปตท นะครับปตทที่ขายน้ำมันไปจำหน่ายในกัมพูชานะครับเห็นว่าผลกำไรออกมาลดลงไป สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มั้งครับปตทปตทเขารวยอยู่แล้วครับ แค่ ขายน้ำมันในประเทศไทยแม่งก็ขายแพง นะครับพวกเราก็ ซื้อน้ำมันแพงกันนะครับปตทจะขาดทุนนี้ก็ไม่เป็นไรครับ คุณมีลูกค้าในประเทศไทยคุณก็พอแม่นร่ำรวยไปขนาดไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับปตทสองพวกนายทุน ที่ไปลงทุนในกัมพูชานะครับ ก็เป็นพวกนายทุนใหญ่ๆทั้งนั้นแหละครับคนยากคนจนไม่มีแล้วครับ แล้วเราเนี่ยสินค้าการเกษตรจริงๆเนี่ย เราเสียเปรียบเขมรนะครับ เขมรเนี่ยเวลาเราประกันราคาข้าวมันก็เอาข้าวเขมรเข้ามาลักลอบขายเอาราคาประกันเรา มันสำปะหลังข้าวโพด พืชผักผลไม้ทุกอย่างเลยเราเสียเปรียบเขมรนะครับณเวลานี้ก็คือ ตัดความสัมพันธ์ไปก่อน นะครับตัดความสัมพันธ์ไปก่อนแถลงการไปเลยครับตัดความสัมพันธ์ทางการทูต เลิกค้าขาย เลิก MOU สี่สามสี่สี่ นะครับเพราะคุยกันมาห้าสิบกว่าปีมันยังไม่รู้เรื่องก็เลิกเลิกเลิกครับ นะครับเลิก จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลทั้งฝ่ายไทยหรือกัมพูชาแล้วค่อยส่งตัวแทนมาพูดคุยกันใหม่ เออจะได้ไม่ต้องหงุดหงิดครับ เลิกคบกันไปเลยครับมาเนี่ยนะครับเรายัง คือเราเห็นเราก็ว่าเขมรเขมรก็ว่าเราถ้าคนว่ากันอยู่อย่างนี้ก็ไม่ต้องคุยกันแล้วครับ นะครับเลิกคบกันไปเลยครับ รัฐบาลก็เด็ดขาดยังไงเขาก็ไม่เอาท่านอยู่แล้วนะครับฮุนเซนก็ไม่เอาไทยอยู่แล้วนะครับโกรธกันไปแล้วนะครับโกรธกันไปแล้วนะครับ ส่วนฮุนเซนจะมีมาตรการยึดทรัพย์ คนไทยที่ไปลงทุนในกัมพูชาก็ยึดไปเถอะครับแต่ทรัพย์สินของฮุนเซนที่อยู่ในประเทศไทยเราก็ยึดบ้างนะฮะเออก็แลกกันไป ฮุนเซนผมมองว่าเหลือไม่กี่ปีสุขภาพร่างกายเป็นทั้งเบาหวานความดันเกาต์คอเลสเตอรอลอะไรเนี่ยนะครับแถมสิ่งที่จะทำให้ฮุนเซนแย่ คือความเครียดนะครับความเครียดนะฮะ ถ้าเป็นผมผมทำครับแต่ว่าผมมันไม่มีอำนาจเราก็ได้แต่ออกมาเรียกร้องอย่างนี้นะครับคุณภูมิธรรมไม่ต้องไปสนใจครับเพราะว่าฮุนเซนกับพี่ทักษิณเขาโกรธกันแล้ว เขาไม่ดีกันแล้วนะครับเขาไม่ดีกันแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยท่านตัดสินใจเพื่อประเทศชาติเลิกคบไปเราเป็นประเทศใหญ่กว่า กำลังอาวุธกำลังทหารเราเหนือกว่า เราพูดไปเลยครับ ประชุมยกเลิก บอกยกเลิกฝ่ายเดียวก็ได้ครับมันข้อตกลงสองฝ่ายมึงกับกูนะครับ ก็ยกเลิกไปเลยไทยประกาศยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ นะครับ สอง ตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับกัมพูชา นะครับ ส่วนจะปิดกั้นไม่ให้แรงงานกัมพูชามาทำงานประเทศไทยก็ พิจารณาเอานะครับ ถ้าเขาไม่ได้มาทำงานประเทศไทยเนี่ย ถามว่าแรงงานกัมพูชาจะไปทำงานที่ไต้หวันได้ไหม ได้บ้างนิดหน่อยไปทำงานต่างประเทศค่าใช้จ่ายมันสูง ง่ายที่สุดคือเขาเดินข้ามแดนมา มาทำงานประเทศไทย เขาจะต้องเสียค่าเครื่องบินค่านายหน้าไปทำงานออสเตรเลีย นะครับไปทำงานไต้หวัน เขาก็ลำบากแต่ถ้าเกิดไม่มีเงินจากแรงงานต่างด้าวของกัมพูชาเข้าไปประเทศเขาเนี่ยประชาชนชาวกัมพูชาจะเดือดร้อนแสนสาหัสเลยนะครับ เพราะตอนนี้การบริหารงานในกัมพูชามัน ฮุนเซนมันกินอย่างเดียว มันทุจริตคอร์รัปชันอย่างเดียว เงิน เงินจากบ่อนการพนันเงินจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งหลอกลวงแก๊งสแกมเมอร์ ฮุนเซนเก็บเข้าส่วนตัวนะครับเก็บเข้าส่วนตัวมันไม่ไปถึงพี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาผมไม่อยากให้คนไทยกับคนเขมรทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับไปไปโกรธไปเกลียดฮุนเซนถ้าการเมืองในกัมพูชาเปลี่ยนจากฮุนเซนเราก็กลับมาดีกันเหมือนเดิมนะครับทำมาค้าขายเป็นเมืองพี่เมืองน้องกันได้นะครับ ผมไม่ได้ไปลงสสลงการเมืองครับ ผมมองว่าอย่างนี้ครับ หนึ่ง ผมพอมีบำนาญกินประคองซื้อข้าวกินนะครับไปนอนไหนมันก็เสียแค่ตอนนี้เมื่อก่อนเสียสามสิบบาทต่อวันตอนนี้เสียหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันนะครับ ก็เท่ากับวันละสามร้อย ถ้าไปลงการเมือง มันก็จะโลภ โลภแล้วสมมุติว่าไปลงการเมืองก็ต้องเตรียมตัวนะครับต้องไปงานต้องออกงานทุกวันเพื่อเอาใจหัวคะแนนไปพบกำนันผู้ใหญ่บ้านสจ บ้านคนไหนแต่งคนไหนบวชคนไหนเสียชีวิตก็ไป นะครับ ไปเสร็จเรียบร้อยสมมติว่าเลือกตั้งมา เลือกตั้งมา เลือกตั้งมาปุ๊บนะครับ ได้เป็นสส ก็ต้องวิ่งหาทุนคืนหรืออยากจะไปเป็นรัฐมนตรีก็ต้องไปซื้อเสียงสสหรือตอนเลือกตั้งพรรคเขาให้มาสามสิบเราก็ต้องแปะไปให้อีกสิบหาให้ได้สิบคนผมอาจจะเสียไปร้อย ร้อยหนึ่ง ผมได้เป็นรัฐมนตรี แต่มันไม่จบแค่นั้นสิครับแต่ละเดือนพวกสสนี่ก็จะมาขอ จะมาขอค่าใช้จ่ายเป็นรายเดือนเดือนละ แสนหนึ่งสองแสนนะครับจะไปหาเงินที่ไหนอะเงินเดือนแค่แสนกว่าบาท ต้องทุจริตอย่างเดียวแล้วก็จะไปติดคุกขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ ท่านอดีตรัฐมนตรีรักเกียรติ ท่านเคยพูดเขาไว้นะครับ นี่คือนักการเมืองบ้านเรานะครับ แต่ถ้าวันหนึ่งมันถึงยุคที่ไม่จำเป็นต้องซื้อเสียงใช้คุณงามความดีออกไปประกาศให้ชาวบ้านเขารับรู้แล้วชาวไทยเนี่ย ไม่เห็นแก่เงินซื้อเสียงห้าร้อยบาทพันพันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับสามร้อย ชาวบ้าน ดีขึ้นแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าสถานการณ์บ้านเมืองมันก็คงจะเปลี่ยนไปแต่ผมคิดว่าคงยากครับ คงยากนะครับ ก็สงสารนะแรงงานคือเราเนี่ยนะครับผมเองเนี่ยจะเป็นคนขี้สงสารนะครับไม่ว่าจะเป็นคน มอญพม่าไทยใหญ่เขมรกัมพูชาอะไรเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่าวิถีชีวิตเขาเนี่ยเป็นผีพุ่งใต้แล้วเนี่ย มันดันพุ่งข้ามแดนไป มันพุ่งข้ามแดนไปแดนชายแดนเราติดกันนะแต่ผีพุ่งใต้มันดันพุ่งข้ามแดนไปนะครับพุ่งข้ามแดนไป มันไม่มีจะกินนะครับก็กระเสือกกระสนไปทำงานกัน เหมือนกับ ครั้งหนึ่งนะครับ ประเทศไทยมันก็ยากจนอย่างเงี้ย เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับเราก็กระเสือกกระสนไปทำงานซาอุซาอุดิอาระเบียกันนะครับ ไปขายแรงงานนะครับพวกเราเรียกว่าไปขายแรงงานนะครับถ้าเขามีกิน บ้านเขามีกินเขาไม่มาแล้วครับ นะครับ บ้านเขามีกินเขาไม่มาแล้วครับ เขาไม่มีจะกินไงฮะมาเนี่ยอย่าไปดูถูกกันเลยครับ อย่าไปดูถูกกันเลยครับมาเนี่ยไม่อยากให้ประชาชน เกลียดกันนะครับนักการเมืองเข้ามาแสวงหาอำนาจ มาแสวงหาอำนาจนะครับ เข้ามาแสวงหาอำนาจเขาก็หมดไปนะครับ พี่น้องประชาชนมันใครที่มีเมียเขมรมีผัวไทยเมียเขมรอะไรก็อย่าไปเกลียดกันนะครับอย่าไปเกลียดกันนะครับ ต้องแยกแยะครับต้องแยกแยะครับมาเนี่ยกั้นรั้วเนี่ยผมคิดว่าคงจะอยู่ในแนวคิดของรัฐบาลแล้วครับที่กั้นรั้วแต่ว่าที่เขายังไม่สามารถที่จะวางงบประมาณได้เนี่ยเพราะมันยังมี MOU สี่สามสี่สี่ อยู่ พื้นที่มันยังไม่ชัดเจนนะครับ เราก็กั้นยึดแนวเขตที่เขาชี้ปักหมุดไปแล้วนะครับที่ทำเสาหลักเขตเขาไว้แล้วนะครับ ลองไปคุยผมรายละเอียดเรื่องนี้ไม่รู้จริงๆนะครับแต่ถ้ากั้นได้ก็กั้นนะครับแต่นี้กั้นปุ๊บมันก็ต้องรบกันอย่างนี้ครับ เพราะกัมพูชาบอกว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนเป็นพื้นที่ของเขาเราก็บอกเป็นของเรา ผมว่ามันจะจบจบก็คือรบกันให้เด็ดขาดนะครับ รบกันให้เด็ดขาดไปเดี๋ยวปะทะเที่ยวที่สองเนี่ยครับเตรียมเลยครับท่านผู้บัญชาการทหารอากาศท่านจะเกษียณเหลืออีกสี่สิบกว่าวันนะครับ เตรียมบอมให้จุกๆไปเลยนะครับเตรียมบอมให้จุกๆไปเลยนะครับ กระสุนปืนใหญ่ที่มีค้างคงค้างอยู่เนี่ยอัดไปให้หมดนะครับเอาให้จุกๆแล้วก็ ผมไม่ได้มาพูดเอามันนะครับ ต้องไปบอมฮุนเซนครับต้องไปบอมฮุนเซนฮุนมาเน็ตครับเพื่อให้การเมืองในกัมพูชาเปลี่ยนแปลงนะครับ พอสงบราบคาบเขาแพ้เราราบคาบแล้ว ล้อมรั้วเลยครับ ใช้งบประมาณเร่งด่วนจะยกเลิกการสร้างทางการบำรุงทางในประเทศไทยทั้งหมดก็ได้ล้อมรั้วเขมรก่อน ล้อมรั้วไทยกับเขมรเอาให้เรียบร้อยไปก่อนนะครับตัดงบประมาณ ไม่ใช่ ไอ้ไอ้ไอ้งบ งบก่อสร้าง ทุกกระทรวงทบวงกรมไปก่อนนะครับไอ้งบจัดแคมเปญจัดงานหาอะไรเนี่ยยกเลิกไปก่อนเอาเงินมาสร้างรั้วก่อนนะครับ งบเอาไปกินไปใช้กัน นะครับงบเอาไปกินไปใช้งบอบรมงบ เอาไปโปรโมทอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับ ผมอยู่ในระบบราชการมาก่อน งบที่จัดอีเวนต์งบ จัดแสดงประชามติอะไรเนี่ยนะครับมันกินกันชิบหายไปป่วงหมดนะครับ งบพวกนี้ยกเลิกไปเอาไปสร้างรั้วก่อนนะครับ เอาไปสร้างรั้วก่อนนะครับ ถนนมันก็พอวิ่งได้อยู่แล้วทุกวันนี้นะครับ ทุกวันนี้ถามว่าถนนในประเทศไทยเนี่ยมันเพียงพอหรือยังผมมองว่าเพียงพอแล้วนะครับ เพียงพอแล้วก็หยุดสร้างมันไปปีนึง หยุดสร้างไปปีนึงก็เหลือหลายแสนล้านแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยทำกำแพงเนี่ยทำกำแพงเนี่ยนะครับ กำแพงตันๆด้วยนะครับ ข้างบนจะโปร่งก็ไม่เป็นไรข้างล่างตันๆด้วยและทหารลาดตระเวนเนี่ยทำเป็นทางรถยนต์ลาดตระเวนเลยครับ เทปูนมาให้กว้างหน่อยนะครับวิ่งทางรถยนต์ลาดตระเวนเลยเล่นสเก็ตบอร์ดเลย แต่รอให้ปะทะครั้งที่สองก่อนนะครับ เอาให้หมอบราบคาบแก้วไปก่อนนะครับ ง่อยเปรี้ยเสียขาแล้วล้อมรั้วเลยครับ ล้อมรั้วเลยนะครับ พวกเราเป็นแนวหลังเนี่ย เวลารัฐบาลไปเจรจาอะไรที่ประเทศไทยเราเสียเปรียบ พวกเราเรียกร้องรวมตัวได้รัฐบาลก็เป็นข้ออ้างได้นะครับว่าประชาชนในประเทศไทยเขาไม่ยอมนะฮะเราก็เป็นพลังที่ไปหนุนรัฐบาลได้นะครับ โอ้ยทุกวันนี้ผมก็ปวดหัวครับ <laughs> จากใจผมจริงๆนะถนนแม่นมีมากเกินนะครับ บางแห่งตัดไปในทุ่งหมาหอนเลยนะครับบางแห่งตัดไปในทุ่งหมาหอนเลยมันจะมีคนวิ่งสักกี่คนวะเนี่ยมึงมาเนี่ยโอ้โหสองชั้นสามชั้นเลยนะครับ เข้าโค้งยังผิดเลย นะครับ แต่ตรงไหนที่มันรถติดมากๆจำเป็นจะต้องทำหลายชั้นเพื่อระบายรถผมก็ไม่ว่าครับ นี่ มันกำหนดงบเพื่อสร้างกินเปอร์เซ็นต์กัน กำหนดงบเพื่อสร้างกินเปอร์เซ็นต์กัน หรือถ้าท่านไม่ได้กินเปอร์เซ็นต์ก็ต้องขอโทษท่านด้วยนะครับแต่ขอความกรุณาท่าน ไปสาบานวัดพระแก้วมรกตสาบานกับพระสยามเทวาธิราชได้ไหมครับ ว่าเงินที่ท่านกินสินบาทคาดสินบนไป ไปซื้อรถให้ลูกให้เมียก็ขอให้เกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำเอาไปสร้างบ้านก็ขอให้เกิดอุบัติเหตุฟ้าผ่าไฟไหม้ ส่งลูกเรียนก็ขอให้ลูกไม่พบความสำเร็จไปติดโยงติดยา นะครับ ถ้าท่านบริสุทธิ์ท่านออกมาพูดชัดๆเลยครับนะครับท่านออกมาประกาศเลยครับ ในฐานะที่ผมพอมีความรู้เรื่องการสืบสวนผมจะได้จิกไปที่ท่าน แล้วก็จะสืบ อาศัยมีพี่มีน้องอยู่ในปปงบ้าง อาศัยความรู้ความสามารถในการสืบสวนบ้าง ผมจะจิกนะครับผมจะจิกนะครับ หากไม่พบความกระทำความผิดของท่านเนี่ย ผมจะไปกราบตีนท่านอย่างสวยๆเลย นะครับ ผมจะไปกราบตีนท่านอย่างสวยๆเลยนะครับ อะไรถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องพัฒนาประเทศชาติเนี่ยก็นั่นผมเนี่ยยังไม่ได้ยุ่งกับใครเลยนะ ผมยังไม่ได้ไปเช็คความดีความชั่วของใครเลยนะ นะครับ ยังไม่ได้ไปเช็คเลยนะครับแต่ถ้าผมเช็คปุ๊บเนี่ยต้องพยานหลักฐานครบ ถ้าจะรบแล้วต้องชนะ แล้วต้องเอามาติดคุกติดตารางเลยนะครับต้องเอาติดคุกติดตารางเลยนะครับ คนร้ายเรายังไปก่อเหตุไม่มีพยานหลักฐานไม่มีคนเห็นเรายัง สืบได้จับได้เลยไอ้เรื่องจะเช็คเนี่ย นะครับถึงแม้ว่าคุณจะทุจริตคอร์รัปชันเอาเงินไปซุกไว้ตรงไหนอะไรอย่างไงเอาไปให้คนอื่นเป็นชื่อคนอื่นมันก็ตรวจสอบได้ครับ ถามว่าไอ้นั่นมันทำมาหากินอะไรมันเอาเงินมาจากไหนเสียภาษีแล้วหรือยัง นะครับ ผมมีเครือข่ายครับนะครับมีลูกน้อง มีเพื่อนร่วมงานมีผู้ใต้บังคับบัญชาเก่า เช็คได้ครับถ้าจะฟัดใครเนี่ย ตายแน่นอนครับถ้าจะฟัดใครก็ตายแน่นอนนะครับให้ตำแหน่งไหนอีกครับให้ตำแหน่งไหนอีกนะครับ นะครับ ให้ตำแหน่งไหนอีกนะครับถ้าจะฟัดเนี่ยตายแน่นอนนะครับ ถ้าจิกถ้าจิกเข้าไปเนี่ยแย่หมดครับ มันหาจุดผิดจนได้ครับมันหาจุดผิดจนได้นะซึ่งตัวเขาเองอาจจะคิดว่าไม่ผิดนะครับแต่มันผิดครับมาเนี่ยนะครับ